การแจ้งเตือน Facebook แบบไหนที่จะถูกบล็อกและถูกปิดบัญชี Facebook สวัสดีครับผมใหม่ที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์ครับวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ผ่าน Facebook กันแบบใหม่นะครับอันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของหัวข้ออันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจหรืออาจจะถูก Facebook บล็อกหรือแบนคุณอยู่ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกคุณก่อนนะครับว่าผมคือใครและกันหลายๆคนอาจจะผมชอบถือสคริปต์อันนี้ผมบอกในหลายๆวิดีโอว่าอันนี้สคริปต์ที่ผมเขียนขึ้นวันหนึ่งเดี๋ยวผมพัฒนาเป็นหนังสือแล้วกันอันนี้คือความรู้คือความเข้าใจที่ผมวิเคราะห์พัฒนาและได้จากประสบการณ์จริงและตรงเลยข้อมูลทุกอย่างที่ผมเขียนนั่นคืออัปเดตใหม่แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าผมรับทำการตลาดออนไลน์รับเป็นโค้ชที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์แก้บล็อกแก้แบน Facebook แล้วก็อย่าลืมว่าสร้างการมองเห็น Facebook โดยไม่ง้อโฆษณาผมมีกลุ่มเป็นแสนมีแฟนเพจเป็นแสนอันนี้คือของผมแล้วกันโอเคผมมาพูดหัวข้อหลักๆวันนี้ก็คือการแจ้งเตือน Facebook แบบไหนที่จะถูกบล็อกและถูกปิดบัญชี Facebook ผมจะอธิบายกับคุณก่อนแล้วกันว่า Facebook จะแจ้งเตือนอะไรมาบ้างก่อนที่จะถูกบล็อกจะถูกแบนหรือว่าปิดบัญชี Facebook ของคุณอย่างแรกเลยนะครับการแจ้งเตือนนะครับจะแจ้งเตือนมาที่กระดิ่งหรือว่าสัญลักษณ์รูปโลกนั่นเองในมือถือหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับอาจจะบอกว่าภาพนี้ผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ถูกแบนจาก Facebook นะครับผิดเงื่อนไขข้อจำกัดของ Facebook นะครับอันนี้คือการแจ้งเตือนโดยตรงจาก Facebook อันนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะแบบนี้ถามว่าถูกบล็อกถูกแบนไหมถูกบล็อกถูกแบนได้อาจจะเป็น1วัน24ชั่วโมง3วัน5วัน7วันแล้วก็30วันแล้วแต่หรือบางคนเนี่ยถ้าที่ผมสอนมาอาจจะหรือผมทำให้เนี่ยอาจจะไม่ถูกบล็อกทันทีก็ได้แต่แนะนำให้ลบพวกนั้นทั้งหมดไม่งั้นทุกข้อความทุกคอมเมนต์ ทุกคอนเทนต์ที่ถูกแจ้งเตือนมาแบบนี้จะถูก บล็อกถูกแบนและอาจจะถูกปิดบัญชี Facebook ได้แล้วอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนเจอ นะครับแล้วถามผมมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของผมหรือหลายๆคนที่ถามเข้ามาเนี่ยผมจะตอบคุณ อย่างชัดเจนแล้วกันว่านั่นคือการแจ้งเตือนแบบไม่แจ้งเตือน การแจ้งเตือนแบบไม่แจ้งเตือนนั่นหมายถึงว่ามีหลายแบบเหมือนกันนะครับนั่นคือคุณจะไม่ถูกแจ้งเตือนที่กระดิ่งหรือรูปโลกนั่นเองแต่จะแจ้งเตือนมาบนฟีดของคุณเลยสมมุติว่าเป็นการแจ้งเตือนในลักษณะของคอมเมนต์ละกันคอมเมนต์บางคนบอกก๊อปปี้วางแล้วอยู่ๆเด้งขึ้นมาว่า คุณใช้งานหรือว่าทำเนี่ยข้อความซ้ำโพสต์ซ้ำนะครับซึ่งไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชนของ Facebook หรือคุณพยายามแก้ไขดัดแปลงทำซ้ำหรือลอกเลียนแบบหรือก่อปัญหาเกี่ยวกับ Facebook นะครับก่อปัญหารบกวนให้ผู้อื่นอันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนในลักษณะที่เด้งขึ้นมาหน้าฟีดนะครับเวลาสมมุติว่าคุณโพสต์คุณกดโพสต์แล้ว enter ข้อความนี้เด้งขึ้นมาเลยนะครับหรือบางทีอาจจะไม่เด้งเลยนะครับแต่โพสต์ไม่ได้หรือคอมเมนต์ไม่ได้สัญลักษณ์สีแดงนะครับว่าโพสต์ไม่ได้เด้งขึ้นมานะครับตุ่มสีแดงขึ้นมานะครับเป็นลักษณะคล้ายๆตัวไอกับหัวอันนั้นเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับคุณจะเจอแบบนั้นซึ่งแบบนี้ไม่น่ากลัวนะก็คือคุณอาจจะ ถูกบล็อกแค่ระยะสั้นหรือชั่วคราวเท่านั้นแต่ถ้าทำบ่อยๆผิดบ่อยๆ ถูกปิดบัญชีถูกบล็อกได้เหมือนกันส่วนใหญ่จะถูกยืนยันบัญชีนะครับเพราะ Facebook จะมองว่าคุณกำลังก่อความวุ่นวายไม่ว่าทั้งแบบแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนก็แล้วแต่เนี่ยคุณกำลังก่อความวุ่นวายคุณอาจจะ ทำให้ Facebook หรือคนอื่นๆนะครับเกิดความรำคาญและไม่เล่น Facebook ก็ได้ AI เลยตรวจสอบแบบนี้แล้วส่งขึ้นมาให้คุณมายืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตนยังไงบ้างทำยังไงบ้างผมพูดในหัวข้อถัดไปและแต่ถ้าใครบอกว่ามาตรฐานชุมชนเป็นยังไงบ้างผมมีวิดีโอต่างๆให้ดูแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่าลืมไปดูวิดีโอต่างๆที่เราทำไว้แล้วกันนะครับโอเคผมดูตำราแล้วนะอันนี้เป็นหัวข้อแล้วกันที่ผมจดมานะครับการ ที่คุณจะถูกบล็อกแบบนี้นะครับมีด้วยกัน3แบบไหมก็คือการคอมเมนต์การโพสต์ก็ได้การส่งข้อความก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือง่ายๆการส่งข้อความไปเนี่ยเวลาเราจะโพสต์อะไรลงไป Facebook จะตรวจสอบอาจจะไม่แสดงผลทันทีหลักๆถ้าสังเกตง่ายคนที่โพสต์วิดีโอลงไปเนี่ยเห็นไหมครับพอโพสต์วิดีโอลงไปขอใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับในการตรวจสอบของ Facebook หรือ AI ตรวจสอบเนี่ยถ้าไม่ใช่เด้งออกเลยถูกบล็อกเลยก็ได้ถูกต้องไหมครับเพราะ Facebook มองว่าอ้าวมันผิดมาตรฐานชุมชนนี่คุณต้องถูกบล็อกไว้ก่อนนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคุณก็ได้หรือคอมเมนต์เนี่ยคุณอาจจะส่งสติ๊กเกอร์เยอะมากนะครับโอ้อยากก่อกวนเพื่อนหรือท้าทายเพื่อนหรือคอมเมนต์หรือก๊อปปี้วางเพราะลูกค้าเยอะมากก็เลยพิมพ์ข้อความซ้ำๆเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยลงไปปรากฏว่าถูกบล็อกคอมเมนต์ไม่ได้อีกแล้วทำยังไงดี นะครับลูกศิษย์หลายๆคนที่มาเรียนกับผมโอ้โหอยากแก้ปัญหานี้เยอะมากนะครับ ซึ่งมันแก้ได้ไม่ได้ยากอะไรเพราะมันเป็นปัญหาที่ไม่ถึงขั้นถูกปิดบัญชีแต่ทำซ้ำถูกปิดบัญชีได้เช่นกันแต่ถ้าถูกปิดบัญชีแล้วถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ไม่ใช่แก้ไม่ได้นะครับถ้าไม่ถูก Facebook แจ้งเตือนว่าการตอบกลับของฉัน เป็นการตอบกลับครั้งสุดท้ายว่าคุณเนี่ยทำผิดจริงๆและฉันไม่สามารถคืนบัญชี Facebook ของคุณได้ ก็ต้องเสียใจด้วยหรือหลายๆคนอาจจะเห็นนิ้วโป้บาดเจ็บ เสียใจมากทรมานใจมากเพราะว่าเฮ้ย Facebook หายไปแล้ว แฟนเพจหายไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้แต่จริงๆทุกอย่างแก้ไขได้หมดนะครับถ้า Facebook ไม่ถึงขั้นรุนแรงจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคุณอย่าเพิ่งตกใจตั้งสติแล้วทักมาหาเราก็ได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์อย่างที่บอกไปใครคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้หรือว่าอยากปรึกษาสอบถามเกี่ยวกับการเรียนต่างๆเนี่ยผมมีคอร์สอยู่เนาะเอ๊ะแอบขายคอร์สหรือเปล่าแล้วแต่ละกันครับผมมาเพื่อให้ข้อมูลใครอยากเรียนก็เรียนใครไม่อยาก เรียนก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการแชร์ข้อมูลแล้วกันโอเคครับแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นควรทำยังไงดีถ้าภาพเด้งขึ้นไปแล้ว Facebook บอกว่าไม่ได้หรือผิดมาตรฐานชุมชนไปแล้วทั้งที่ฉันไม่ทำอะไรผิดควรจะทำอะไรดีอย่างแรกตั้งสติ2คือหยุดทุกอย่างที่คุณจะกระทำไม่ว่าจะเป็นการอัพรูปอีกรูปหนึ่งลงไปเพื่อที่จะ ให้ Facebook ตรวจสอบต่อให้คุณจะเป็นเปลี่ยนภาพใหม่ก็แล้วแต่คอนเทนต์ใหม่ก็แล้วแต่ หยุดอย่าเพิ่งโพสต์อย่าเพิ่งคอมเมนต์ คุณควรหยุดไประยะเวลาขนาดไหนถึงจะปลอดภัยระยะ 1-2 วัน แต่ถ้าถูกแจ้งเตือนอีก ผมบอกแล้วนะครับว่า Facebook อาจจะใจดี แต่ไม่ได้ทุกครั้ง การโพสต์ครั้งถัดไปอาจจะถูกปิดบัญชีหรือว่าถูกบล็อกเลยก็ได้ 1 วัน 3 วัน 5 7 5 วัน 7 วันเลยก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook บ่อยๆ จะดีที่สุดครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณหลายๆ คนก็คือว่าการที่ถูกบล็อกไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอหรือคอนเทนต์ทุกอย่างหรือแม้กระทั่งข้อความที่ส่งไปหาเพื่อน ทุกอย่างมีสิทธิ์ถูกปิดบัญชีถูกบล็อกถูกแบนจาก Facebook ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นภาพที่คุณโพสต์ไปแล้ว คุณไม่ควรกลับมาใช้ใหม่ ภายในระยะเวลา 90 วัน 3 เดือนหรือ 1 เดือนแล้วนะครับ อย่างน้อยคุณก็ต้องเว้นระยะเวลาไปแล้วถึงจะใช้ได้คอมเมนต์ นะครับคอมเมนต์ที่คุณ Copy วางหรือผิดไปแล้ว ไม่ควรจะใช้อีก วิดีโอที่ไม่ได้ก็ไม่ควรแก้ไขเพิ่มเติม แล้วไปอัพใหม่ แก้ไขเพิ่มเติมในที่นี้หมายถึงว่าแก้ไขนิดหน่อยแล้วก็ไปอัพไม่แนะนำนะครับถามว่าสิ่งที่จะแก้บล็อกได้นั่นคือการยื่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงการผมเรียกว่าวิธีการทำให้ Facebook รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรา ที่ผิดอันนี้ทำได้นะครับ ก็ ผมอาจจะพูดในวิดีโอเนี้ยอาจจะหลายๆวิดีโอหลายๆคนที่อยากเรียนรู้ แนะนำไปดูวิดีโอที่ผมสอนหลายๆวิดีโอแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากปรึกษาสอบถาม อาจจะสมัครเรียนคอร์สต่างๆ หรือว่าอยากให้เราทำการตลาด Facebook ให้ทำภาพทำคอนเทนต์ที่ไม่ถูกบล็อกนะครับทักแชทมาหรือว่า inbox เข้ามาหาเราหรือว่าอาจจะคอมเมนต์ด้านล่างนะผมตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ทีมงานของเราเตรียมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณทำการตลาดได้อย่างสมบูรณ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอ ให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการทำการตลาดผ่าน Facebook แล้วก็เล่น Facebook ให้สนุกและเข้าใจ Facebook แล้วกัน วันนี้ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับ เราจะได้ทำวิดีโอถัดไปดีๆ มากกว่านี้ แล้วก็ วันนี้ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ